สวัสดีครับ ผมดำสุรวดนะโขงเจียมนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวนะครับ พอดีช่วงเข้าพรรษาที่จังหวัดอุบลก็มีเทศกาลแห่เทียนพรรษานะครับ ซึ่งก็ มีทุกอำเภอในจังหวัดอุบลนี่ แกะสลักเทียนและส่งเข้าไปประกวดนะครับแต่รอชมนะครับ แล้วก็ให้กำลังอกกำลังใจแต่ละอำเภอนะครับว่าใครสิ เข้ารอบหรือว่าเป็นผู้ชนะของปีนี้หลังจากที่บ่ได้แห่มา2 ปี ซึ่งวันนี้ ก็มาบอกครับเหมือนเดิมครับ วันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคม 2565 นะครับ ก็พบกับวงดนตรีน้องใหม่นะครับ วงดนตรีโฟกซองจากวงขาขึ้น แล้วก็มินิคอนเสิร์ต แขก VIP จัก VIP บ่พี่จักไหนกะ เพื่ออยากหูอยากชมกะเข้ามารับชมในกิจกรรมมื้อนั้นนะครับ และอีกรายการหนึ่ง ก็คือ รำวงย้อนยุคจากสาวน้อยสองสี อันนี้จะน้อยบ่น้อยจะงามบ่งามก็ ต้องเข้ามาชมเองเหมือนเดิมนะครับ จังไดก็รับชมงานแห่เทียนพรรษาแล้วที่จังหวัดอุบลก็ เดินทางมาร่วมกิจกรรมพาแลงเมืองโขงเจียมนะครับ กินปลาพาแลงแยงโขงณ ลานชมจันทร์หน้าสถานีตำรวจภูธรโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอโขงเจียมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับขอให้ทุกคนเดินทางมา เที่ยวมาชมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งร่วมกันนะครับ สวัสดีครับ